ฮ่า สวัสดีครับ อันนี้ก็คือผลงาน การต่อพ่วงข้างใส่รถรุ่นใหญ่นะครับ 200 cc หลังจากที่ต่อเรียบร้อยแล้ว ลองทดสอบ ขับดูแล้ว แรงดีมาก ทั้งแรงดีแล้วก็ขับขี่ดีโอนิ่งมากครับ ตรงได้ศูนย์ดี แล้วก็ มีความนิ่งมาก ขี่มือเดียวก็ยังได้ครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดู แต่ตอนขี่นี่ ทั้งขับทั้งถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันตราย จึงทำได้แค่จอดนิ่งๆ เฉยๆนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับตอนนี้ รุ่นนี้ไม่ต้องกำเบรกมือ เวลาสตาร์ทเพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่เกียร์ออโต้ นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เราจะขับไปส่งเจ้าของเพื่อนละ จะไปส่งเจ้าของแล้ว วันนี้อากาศดีท้องฟ้าเป็นใจ ไม่ได้จุดบั้งไฟ แต่เราจะจุดประกายพ่วงข้าง รถใหญ่ 200 cc ด้วยการต่อพ่วงข้างโอ้สุดยอดครับสุดยอด เจ้าของรถนี่ ยอมรับจริงๆใจถึงมาก จริงๆ ครับท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ